โอเคครับ สวัสดีครับผม คุณไม่ต้องสงสัยนะครับผมว่าเสียงนี้คือเสียงอะไรและคือเสียงใคร มันคือเสียงของผู้ชายคนหนึ่งครับผมที่เคยทำ YouTube แล้วก็ทำการล้มเลิกไปเพราะว่า อ่ามีภารกิจค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่สามารถจะเอาเวลามาทำตรงนี้ได้มากอะไรมากนะครับนะครับผมแล้ววันนี้ผู้ชายคนนี้ครับรู้สึกอยากจะกลับมาทำตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง คิดถึงบรรยากาศที่มีพี่ๆน้องๆมาคอมเมนต์มาอาบอกแสดงความคิดเห็นเล่าสู่กันฟังนะครับ และด้วยช่วงนี้ที่เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งเดียวที่ผมพอจะทำได้นะตอนนี้คือน่าจะทำคลิปอยู่บ้านนะครับ และไหนๆผมก็จะกลับมาแล้ว ด้วยความที่ผมเคยพลาดพลั้งผิดพลาดไปที่มันเคยเป็นช่อง anime มาก่อน แล้วเราก็ทำการหักหลังคนดูโดยการเอาเกมมาแคส ผมรู้สึกผมมีความผิดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมสำหรับณส่วนของตรงนี้ ทีนี้พอผมอยากจะกลับมาทำเนี่ย ผมก็อยากจะถามความคิดเห็นทุกคนว่าให้อภัยผมไหม แล้วก็ผมควรจะทำไหม หรือผมควรจะกลับมาทำไหม แล้วถ้าเกิดผมควรเนี่ย ผมควรจะทำอะไรในช่องนี้ ช่วยแนะนำกันมาได้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านนี้ จะด่าผมหรือจะอะไรผมก็ได้ ผมยอมรับไว้นะตรงที่นี้นะครับ ผมยอมรับว่าครั้งที่แล้วผมทำผิดมาจริงๆนะครับ เพราะว่าเหมือนเรากับสร้างฐานแบบคนติดตามจากการ์ตูนจาก anime นะครับ แต่ว่าเราก็หักหลังเข้าด้วยการเอาเกมมาลงช่องนะ ผมก็มีความผิดค่อนข้างมาก อันนี้ผมขอยอมรับครับ และครั้งนี้นะครับ จะถือว่าเป็นซีซั่นใหม่ก็ได้ ผมจะทำการปรับปรุงอะไรอะไรให้มันดีขึ้น ผมขอโอกาสเริ่มต้นใหม่นะครับ ผมอยากให้พี่ๆน้องๆเนี่ยติดตามและกดไลค์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยากจะดูอะไรในช่องนี้นะ คอมเมนต์เอาไว้ใต้นี้นะครับผม แล้วก็ขอความคิดเห็นนะครับว่าจะให้ผมกลับมาทำไหมหรือไม่นะครับ